สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับอาวเป็ด News วันนี้อาวเป็ดมีเรื่องเล่าจากทางบ้านมาฝากครับ เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่เขาได้ไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งเขาได้ออกไปทำงานต่างประเทศได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แต่เงินเดือนเขาก็ยังไม่ขึ้น ตำแหน่งเขาก็ยังไม่ได้เลื่อน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับข่าวดีจากทางบ้าน ซึ่งเป็นสายโทรศัพท์จากภรรยาของเขาเอง เขาได้พูดคุยกับภรรยาของเขา ภรรยาของเขาก็ได้บอกข่าวดีกับเขา
เธอเรามีอะไรจะบอก เรายินดีด้วยนะ เธอได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว เธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสามีหลวง
หลังจากชายหนุ่มคุยกับภรรยาเสร็จ เขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก และได้ทำงานต่อจนกระทั่งเลิกงาน เขาก็ได้ชวนเพื่อนฝูงเป็นสิบคนเลยทีเดียว มาเพื่อสังสรรค์กินเลี้ยง ฉลองตำแหน่งใหม่ในฐานะเป็นสามีหลวง ข่าวด่วน ข่าวไม่จริง ข่าวติ๊งต๊อง ข่าวไร้สาระ ต้องอาวเป็ด News